เกมทั้งหมดในวันนี้เนี่ย ตัวแปรเนี่ยอยู่ที่ พรรคประชาชน และเมื่อตัวแปรอยู่ที่พรรคประชาชนเนี่ยปัจจัยที่จะทำให้ฝ่ายคุณอนุทินเนี่ยเสียเปรียบเนี่ยเพราะคุณอนุทินเนี่ย มีไม้เดียวก็คือถ้าพรรคประชาชนหนุนไม่กลับคำ ไม่หักหลังไม่เปลี่ยนแปลงมีโอกาสไปต่อแต่ฝ่ายของพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณ เขายังมีไพ่อีกหนึ่งใบนั่นก็คือถ้าหากว่าพรรคประชาชนไม่สามารถที่จะล้มดิวกับพรรคภูมิใจไทยมาโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยได้คุณทักษิณต้องใช้กลยุทธ์สุดฝีมือเจรจาเปิดดิวใหม่กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั่นก็คือต้องเชิญพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยมาเป็นนายกรัฐมนตรี ให้ได้ในฐานะนายกรัฐมนตรี คนกลางนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในบัญชีรายชื่อ และไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทยถ้าหากว่าดิวนะครับกับพลเอกประยุทธ์ซึ่งการเมืองในตอนนี้เนี่ยนักการเมืองสภาผู้แทนราษฎรเปรียบเสมือนโรงละครซึ่งมีผู้กำกับการแสดงละครโรงนี้วันนี้เกมที่เล่นทั้งหมดอยู่ในขณะนี้การชิงการจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้เนี่ย เป็นบทบาท ของผู้ช่วยผู้กำกับผู้กำกับยังไม่ได้ออกแรงยังไม่ได้แสดงบทบาทผู้ช่วยผู้กำกับจัดการกับกับทั้งสิ้น ในเกมในขณะนี้นะ ถ้าคุณทักษิณ ดิวตรงได้กับผู้กำกับ และผู้กำกับ ฟันธงว่าในสถานการณ์เช่นนี้ ต้องให้พลเอกประยุทธ์ มาเป็นนายกรัฐมนตรีตามเงื่อนไขดิวที่คุณทักษิณดิวไว้ แม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะไม่อยากจะมา เพราะรู้อยู่แล้วว่ามาก็ โดนด่าแน่ การล้างมือในอ่างทองคำ การขึ้น บนหิ้งการลงจากหลังเสือโดยเสือไม่กัดเนี่ยมันปลอดภัยมันดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเมื่อผู้กำกับสั่ง คนอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนักแสดงยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ตามผู้กำกับสั่งมาทุกบททุกมาโดยตลอดเพราะถ้าผู้กำกับสั่งพลเอกประยุทธ์ ก็ต้องทำและวันนี้เนี่ยเราก็รู้เนี่ยว่าพรรคประชาชนประกาศชัดว่าทำทุกอย่างเพื่อกันพลเอกประยุทธ์ ที่โหวตให้คุณอนุทินก็เพราะไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์ เมื่อคุณทักษิณดิวกับพรรคประชาชนไม่ได้ก็ไม่ต้องแคร์ไงก็หักไปเลยไง ให้พรรคประชาชน เจ็บแค้นไปอีกก็เลยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพลเอกประยุทธ์ มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาเป็นคู่แข่งนั่นสัญญาณก็คือว่าอะไรฝ่ายอนุรักษ์นิยมเห็นด้วยเพราะฉะนั้นคุณอนุทินที่อยู่ภายใต้ การสนับสนุนของฝ่ายอนุรักษ์นิยม คุณพัชระว่าแกจะกล้าแข่งกับพลเอกประยุทธ์ไหมล่ะพลเอกประยุทธ์เจ้านายเก่า และมาจากขั้วเดียวกับเป็นหนทางเดียว ที่ คุณอนุทินจะถอยจะถอนตัว และ สัญญาณจากผู้ช่วยผู้กำกับเมื่อผู้กำกับเล่นเองผู้ช่วยผู้กำกับต้องส่งส่งสัญญาณให้คุณอนุทินถอนตัว แต่ในขณะเดียวกันถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่มา ผู้กำกับวางเฉย บทบาทนี้เป็นของผู้ช่วยผู้กำกับแสดงกำหนดทั้งหมด ไม้ตายของคุณทักษิณผมเชื่อว่ายอมเสีย ม้าไปตัวหนึ่ง นั่นก็คือคุณภูมิธรรม คุณภูมิธรรมก็กล้าที่จะประกาศ ยุบสภา ละเลงล้มโต๊ะ ทั้งหมดก็ไปสู่สนามเลือกตั้งกันครับ
แหล่งข่าวของผม หลายท่าน ผมไม่เอ่ยอ้างว่ากี่ท่านหรือเอ่ยอ้างว่าใครบ้างแต่ว่าได้พูดให้ฟังยืนยันว่า เคสของที่พลเอกประยุทธ์จะมา เป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยบอกว่าพัชระตัดทิ้งไปได้เลย โอเค สมมุติ ผมเชื่อตามนั้น สมมุติ scenario เป็นไปตามนั้นว่าเคสที่จะไปเชิญพลเอกประยุทธ์กลับมาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเกิดขึ้นอันนี้ให้กับ ทางบรรดาผู้ช่วยผู้กำกับเนี่ยเขา เล่นกันไปเองก็แล้วกันในกรณีนี้ผู้กำกับไม่ลงมา กรณีนี้ก็จะเท่ากับว่า บรรดานักการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็เล่นกันเองแล้วก็กำหนดกันเองเนี่ยมันจะไปยังไง ถ้าผู้กำกับปล่อยเนี่ยสถานการณ์มันจะพัฒนาการไปยังไงระหว่างพรรคสีน้ำเงินกับพรรคสีแดงใครจะชนะถ้าผู้กำกับปล่อยถ้าผู้กำกับปล่อยพี่คึก
ถ้าผู้กำกับปล่อย และก็เป็นบทบาทของผู้ช่วยผู้กำกับผมก็เชื่อว่า คุณอนุทิน ยังเป็นต่ออยู่ อันเดียวเท่านั้นแหละ ก็คือว่า คุณทักษิณจะ กล้าที่จะหักฝ่ายอนุรักษ์นิยม นั่นก็คือว่า คุยกับ พรรคประชาชน และก็ให้พรรคประชาชนเนี่ยสนับสนุน ซึ่งระหว่าง แคนดิเดต คุณอนุทินกับ คุณชัยเกษมถึงแม้ว่าคุณชัยเกษมจะมีปัญหาสุขภาพมีปัญหาอะไรก็ตาม ถามว่าการสะดวกใจที่จะโหวตให้ผมเชื่อว่าพรรคประชาชนสะดวกใจที่จะโหวตให้กับคุณชัยเกษมมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า พรรคประชาชนไม่ละลาละลังนะ ไม่มีปัญหาเรื่องดีลตัดสินใจไปแล้วเนี่ย เขาชัดเจนตั้งแต่วันนี้ไปแล้ว ว่าทางการเมืองเนี่ยเมื่อ มีพรรคจัดตั้งรัฐบาลไปพบ ไปขอเจรจาและดีลกันได้แล้วเนี่ย มันครั้งเดียวจบ มันไม่ใช่ประเภทปล่อยให้ยืดเยื้อมาจนถึงวันนี้ ว่าจะขอประชุม กรรมการบริหารใหม่จะถามความเห็นของประชาชน อันนี้แสดงว่าเปิดทางที่จะต้องตัดสินใจ ผมถ้าเป็นคุณอนุทินเนี่ยผม เขาเรียกว่า ไม่สบายใจเลยแหละไม่ไว้วางใจเลยอ่าผมคิดหนักเลย นะครับเพราะถ้าหากว่ามันชัดทางการเมืองไทยมันชัดเนี่ยมันก็เหมือนกับ ของผู้กองธรรมนัสไง แถลงการออกมาเลย จริงๆเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเข้าไปพรรคแรก แล้วก็ตกลงกันแล้วเนี่ย ถ้าไม่มีรับลมคมในอะไรเนี่ยพอตอบรับหัวหน้าพรรคตอบรับปั๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับการตัดสินใจของพรรคอยู่แล้วทางการเมืองนะครับ แต่ว่าพอตอนนี้มันมีปัญหามันมีข้อแม้มันมีต้องประชุมนั่นประชุมนี่ต้องฟังความเห็นอันเนี้ย ก็ต้องยอมรับอะว่า มันระหว่าง พรรคประชาชน กับ พรรคภูมิใจไทยมันปลาคนละน้ำมันไม่ต่างอะไรกับการร่วมรัฐบาลระหว่าง พรรคเพื่อไทยกับกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ผ่านมาล่ะมันคนละน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยพรรคประชาชน ส่วนหนึ่ง ผมเชื่อว่ามวลชนส่วนหนึ่งเพราะมวลชนของพรรคประชาชนเนี่ย มันก็คือมวลชนที่อกหักมาจากพรรคเพื่อไทยไง เพราะฉะนั้นความคิดมันไม่ต่างอะไรกันมากหรอก คนเหล่านี้ก็พยายามที่จะกดดันไง ว่าแบบนี้เนี่ย นะ ร่วมกันสองพรรคนี้ไม่ดีกว่าหรือเพราะ วันนี้เราก็เห็นนักธุรกิจบางคน ออกมาแพรมแล้วนี่ ว่าถ้าพรรคส้มกับพรรคแดงจับมือกันเป็นรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลมันจะมีเสถียรภาพทางการเมืองมันจะมีเสถียรภาพต่อระบบเศรษฐกิจอยากจะเห็น มีคนโยนหินถามทาง เรื่องนี้ไปแล้ว แต่ว่าผมก็อยากจะถามไง ถ้าหากว่าคุณทักษิณ ไม่ได้รับสัญญาณไฟเขียวจากฝ่ายอนุรักษ์นิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ช่วยผู้กำกับที่เดินโรงอยู่ และไม่สนับสนุนหรือขัดขวางคุณทักษิณแล้วคุณทักษิณจะหักด้ามพลาด้วยเข่าโดยแอบไปจับมือกับพรรคประชาชนจัดตั้งรัฐบาลซึ่งพรรคประชาชนก็ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้วอำนาจอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็ไม่สนอยู่แล้ว แต่ว่าคุณทักษิณคำถามก็คือคุณทักษิณกล้าไหมล่ะ ในขณะที่คุณทักษิณมีคดี อยู่ในศาลเต็มไปหมดทั้งคุณอุ๊งอิ๊งด้วย จะยอมไหมจะกล้าไหมที่จะหักกับอนุรักษ์นิยมอ่ะ ยอมไหมหรือจะยอมเสียหมอบไปก่อนแล้วค่อยว่ากันในวันข้างหน้าเพื่อจะต่อดิวต่อ เออกล้าไหมมันอยู่ที่คุณทักษิณจะต้องตัดสินใจครับคุณพัชระ
ทำไมถึงจะไม่กล้าล่ะครับพี่คึกในเมื่อว่าพรรคภูมิใจไทย เขาก็ยังกล้าไปจับมือกับพรรคประชาชน และก็ให้พรรคพรรคประชาชนก็บอกว่าก็จะโหวตให้ภูมิใจไทยได้ เท่ากับเปิดทางไปแล้ว ว่าสามารถที่จะไปเอาคะแนนของพรรคก้าวไกลก็ได้ และพรรคก้าวไกลก็ประกาศแล้วว่าพรรคไหนก็ได้ที่ปฏิบัติตามเงื่อนไขเขาไม่ว่าจะภูมิใจไทยหรือไม่ว่าจะเพื่อไทยฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อไทยเนี่ย เกิดสมมุติว่าไปยอมรับเงื่อนไข ที่ดีกว่าพรรคภูมิใจไทยอีกนะดีกว่าพรรคภูมิใจไทยนะเว้ยงั้นต้องมาสนับสนุนในอันที่จริงผ่าน connection ต่างๆทั้งหลายซึ่งวันนี้ก็ได้เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วว่า เอ่อ คณะก้าวหน้าก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์แล้วเฮ้ยจะไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยได้ยังไงทำไมมีจุดยืนอย่างนี้ทำไมจุดยืนอะไรแปลกๆอย่างนี้ตอนนี้เริ่มมีปฏิกิริยาใน ในหมู่ของพรรคประชาชนและ เอฟ ซี แล้วก็ในคณะผู้ก่อตั้งพรรคขึ้นมาเนี่ยอันนี้จะเป็นสัญญาณได้ไหมว่ามันอาจจะทำให้เกิดการพลิกขั้วพลิกข้างว่าพรรคประชาชนจะไม่โหวตสนับสนุนให้กับพรรคภูมิใจไทยในอันที่จริงไม่ต้องมาโหวตสนับสนุนเพื่อไทยก็ได้นะ แค่ประชาพรรคประชาชนวางเฉยไม่ต้องไปโหวตให้พรรคภูมิใจไทยเนี่ย อันนี้พรรคเพื่อไทยก็กินและเนื่องจากว่าอะไรเพราะตอนนี้ตัวก็เป็นรัฐบาลรักษาการอยู่แล้วแต่รักษาการไปสามเดือนหกเดือนก็ได้ด้วยซ้ำไป ถูกไหมฮะพี่คือ
คือถ้าหากว่าพรรค เพื่อไทย เดินหน้าต่อกดดัน จนพรรคประชาชนวางเฉยไม่โหวตให้ใคร แต่ พรรคภูมิใจไทยก็ยังจับมือเหนียวแน่นกับกลุ่ม ของ คุณสุชาติชมกลิ่นและผู้กองธรรมนัสอย่างเหนียวแน่นแบบนี้เนี่ย พรรคเพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้นะ การตั้งรัฐบาลไม่ได้ว่า ได้เสียงมากแล้วเป็นรัฐบาลนะมันต้องได้เสียงข้างมาก เกินครึ่งเกินสองร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนี้มันไม่เกินไงมันไม่เกินนะมันไม่มันไม่มีอ่ะมันไม่ไม่สามารถหาเสียงสนับสนุนได้ นะครับ คือปัญหาก็คือว่า เมื่อคุณทักษิณกล้าหักฝ่ายอนุรักษ์นิยม โดยไปจับมือ สมมุติว่าพรรค ประชาชนเปลี่ยนใจ ได้รับแรงกดดันจากผู้ก่อตั้งพรรคแบบคุณพัชรว่านี่แหละ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่โหวตให้คุณอนุทิน ไปโหวตให้กับ ฝ่ายของคุณทักษิณ ในขณะที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ยังเชียร์ คุณอนุทินอยู่ ก็แสดงว่าคุณ ทักษิณ หักฝ่ายอนุรักษ์นิยม คุณพัชระบอกว่าอ้าวแล้วทำไม พรรคภูมิใจไทยยังไปจับมือกับ พรรคส้มได้อะ อนุรักษ์นิยมทำไมจึงยอมอะ ต่างกันนะ พรรค ส้มพรรคประชาชนโหวตให้กับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเป็นพระเอกเป็นเจ้าของอำนาจเป็นนายกรัฐมนตรี พรรคส้มโหวตเสร็จกลับไปเป็นฝ่ายค้าน อำนาจรัฐก็ยังอยู่ในฝ่ายอนุรักษ์นิยมเต็มมือ ในขณะเดียวกันถ้าพรรคส้ม โหวตให้คุณทักษิณ คุณทักษิณได้อำนาจรัฐอำนาจรัฐอยู่ในมือคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในมือของอนุรักษ์นิยม แม้ว่าจะเคยดิวกันมาแต่ว่าดิวมันขาดไปแล้ว และฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไม่ไว้วางใจคุณทักษิณและก็ผิดหวังกับดิวคุณทักษิณสามข้อที่ให้ไว้เนี่ย แล้วก็มันไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นอนุรักษ์นิยมมันไม่ไว้ใจเขาไม่ไว้ใจคุณทักษิณ เพราะการที่เสื้อแดงโทษการที่พรรคสีส้มมาโหวตให้กับพรรคสีแดง ผมว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่ happy ตอนนี้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยยอม เพราะ ยอมที่ให้จับมือกับส้มเนี่ยก็เพราะรู้อยู่ว่า อำนาจรัฐยังอยู่ในฝ่ายสีน้ำเงินครับ